สบายดีทุกคนนะ ปลอดภัย ปลอดภัยดี สุขกายสบายใจ ได้กำไรชีวิต ทุกข์กาย ไม่สบายใจก็ขาดทุน มันก็พูดกันยากเหมือนกันนะ ใครๆก็อยากสบายแค่นั้นแหละ ไม่มีใครอยากไม่สบาย แต่ว่ามันก็ไม่สบายจนได้ ก็ถือเป็นธรรมดา ธรรมดาความสบายกายความสบายใจความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นของธรรมดา เหมือนกับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ของธรรมดาแต่ว่าให้อยู่กับมันได้ ไปกับมันได้ อยู่เพื่อ ใช้ สิ่งที่เราใช้ได้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะ อย่าไปใช้มันทำสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ เพราะเขา ให้เรามาใช้ทำประโยชน์ ท่านเรียกว่าประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน สองอย่างเนี่ย สองอย่างนี้ตัสมาทีโร ตัสมาทีโร ปะสังสันติ ผู้ฉลาด เห็นประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน จงรีบเร่งทำประโยชน์ตนและประโยชน์ ท่าน ให้สำเร็จ ถ้าสำเร็จแล้ว ค่อยนั่งดูมันทีนี้แต่มันยังไม่สำเร็จก็ ต้องทำให้รีบทำให้สำเร็จ ทำไมถึงท่านถึงเร่งเราไม่รู้ รู้ไหมว่าท่านทำไมท่านถึงเร่งให้ทำ ที่เร่งให้ทำเพราะว่า พรุ่งนี้มันไม่แน่นอนนะ พรุ่งนี้ไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้น ฉะนั้นต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดตลอดทั้งวัน เพราะพรุ่งนี้ เราไม่แน่นอนหาความแน่นอนให้กับวันพรุ่งนี้ไม่ได้ อย่าว่าแต่พรุ่งนี้เลยวันนี้ก็ไม่แน่นอนเหมือนกันเลย ว่าเย็นนี้จะได้ดังที่คิดหรือเปล่า จะสำเร็จดังที่ตั้งใจหรือเปล่า ฉะนั้น ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็เลย บัญญัติไว้ข้อหนึ่งว่า สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนี่อยู่ได้เพราะความหวัง ความหวังนี้พุทธเจ้าจัดเป็นอาหารชนิดหนึ่ง เรียกว่าสัญเจตนาหารอาหารคือความหวัง ถ้ายังมีความหวังอยู่ก็ถือว่าเป็นอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจ นะ กาวลิงกลาหารอาหารคือคำข้าว นะ สัญเจตนาหารอาหารคือความหวัง ผัสสะอาหาร อาหารคือ ผัสสะ ผัสสะนี่มันหมายถึงสิ่งที่เรา จะต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าผัสสะไม่ดีก็เป็นอาหารร้าย ถ้าผัสสะดีก็เป็นอาหารดีนะเหมือนอากาศดี สูดเข้าไปก็ สุขภาพดีแต่อากาศไม่ดีสูดเข้าไปก็สุขภาพเสีย อารมณ์ดี ก็ทำให้สดชื่นแจ่มใส ถ้าอารมณ์เสีย ก็ทำให้ เกิดโทษ เกิดพิษ เป็นพิษเป็นภัยท่านเรียกว่า ผัสสะอาหารผัสสะนี่ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง สัญเจตนาอาหารอาหารคือความหวังก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง มีอันหนึ่งวิญญาณอาหารวิญญาณก็เป็นอาหารเหมือนกัน คนเราถ้าไม่มีวิญญาณนี่อยู่ยากนะ นั่นนะชุดโทอเปตวิญญาโนถ้าหากวิญญาณ ออกจากร่างแล้วนิรัตถังวกลิงครัง ก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน ฉะนั้นวิญญาหารอาหารคือวิญญาณทำยังไงเราถึงจะเติม อาหารให้วิญญาณนี่มัน มีความสุขมีความสบาย ก็ต้องเติมสิ่งที่ดีๆให้กับใจ เพราะว่าวิญญาณ ตัวรับรู้ มันจะส่งผลไปถึงใจ อาหารดีอากาศดี อนามัยดีอารมณ์ดีนะ 3 ดี 4 ดีเนี่ย แต่ละวันละวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว ถ้าอากาศก็ไม่ดีอาหารก็ไม่ดี อารมณ์ก็ไม่ดี โธ่นี่แย่เลยนะ อากาศดีอาหารดีอนามัยดีอารมณ์ดีได้กำไร อากาศไม่ดีอาหารไม่ดีอนามัยไม่ดีอารมณ์ไม่ดี เสียหายใหญ่เลยแหละ ฉะนั้นต้อง อย่าไปโกรธไปเกลียดไปเครียดให้มันมาก โกรธเกลียดเครียดมากมันทำให้เสีย ถ้าไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียด ทำให้อยู่คนเดียวก็สบายอยู่หลายคนก็สบาย พูดง่ายนะแต่มันทำยากเหมือนกันนะ ทำยากแต่ถ้าฝึกเรื่อยๆก็ฝึกจนชำนาญแล้วก็ดีแล้วถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้แล้วถ้าฝึกจนชำนาญนั่นเนี่ยสบายเลยทีนี้อยู่ไหนก็สบาย อยู่คนเดียวก็สบายอยู่ได้อยู่ทั้งวันเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ต้องคุยกับใครก็ได้ หรืออยู่กับคนเยอะๆคุยทั้งวันก็ได้มันได้ทั้งสองอย่าง ต้องฝึกทั้งสองอย่างนั่นแหละอยู่ในโลกนี้ ทำ ตนให้อยู่กับโลก เข้าใจบทบริบทของโลก อยู่กับโลกได้อย่างสบาย แต่ไม่เข้าใจกันนี่ เครียดเลย เครียด เห็นเขาทำไม่ดีก็เครียดเห็นเขาทำดีก็เครียด เห็นเขาพูดดีก็เครียดพูดไม่ดีก็เครียด มันเอามาปรุงมาแต่งหมดก็เลยเครียดไปมาก็กลายเป็น เกร็งเครียด นอนไม่ได้กินไม่ได้ นอนไม่หลับโรคภัยไข้เจ็บรุมเราอีกเนี่ยกลายเป็นอย่างนั้นไป ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย รวยตลอด
อาจารย์อาโมทนา
เอา มีอนุโมทนาขออภัยอนุโมทนาบุญ เช้านี้นายนันทพงศ์ สุวณีกูลและครอบครัว ร่วมบุญทุกอย่างในวัด ชำระหนี้สงฆ์100 บาทสาธุ นายสมศักดิ์ติตยา ปุญชรัตน์ ไม้แก้ว นางสาว วรรณิชา จารุกัญจนพงศ์ บำรุงวัด500 บาท สุชาตรี ปัญญาสาครและครอบครัวบำรุงวัด 1,000 บาทนะ โมทนาสาธุ ตั้งใจรับพร วันนี้วันอาทิตย์เนี่ย ใช่ไหม เที่ยงมีนั่งสมาธิบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 4 โมงก็มีปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะ เดี๋ยวหาว่าไม่ชวนนะ รับพร